สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมผู้ใหญ่ลีกันจดซาวนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาดูนะครับ น้ำ ที่ห้วยทานะครับ หลังจากน้ำลดนะครับ ข้าวนะครับยังเหลือหรือไม่นะครับ ส่วน หน้าข้าวนะครับที่ติดกับห้วยทานะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ นะครับเป็น บางๆนะครับ เนื่องจากว่า จะโดนน้ำ ท่วมตายไปส่วนหนึ่ง แล้วก็ อีกส่วนก็เป็นส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนอีกฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่เป็น ฝั่งถนน นะครับ รอบในนะครับ ก็ข้าวไม่เสียหายนะครับมากข้าวไม่เสียหาย ตอนนี้ ข้าวก็กำลังจะ งามนะครับ กำลัง จะตั้งท้องนะครับ เพราะว่า มันก็ปลายปลายเดือน เดือนสิบนะครับ ก็คือต้นเดือน ตุลานะครับ ต้นต้นเดือนตุลาก็ก็จะเป็นกลายเป็น ปลายเดือนสิบนะครับ ปลายเดือนสิบ เข้าไม่ใช่ เป็นเดือนสิบเอ็ดนะครับ เป็นเดือนสิบเอ็ดนะครับ เป็นเดือนสิบเอ็ด ข้าวส่วนมากก็จะไปเกี่ยวกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ กลางกลางเดือน นะครับ ทางฝั่งนี้ ซึ่ง นาข้าวพี่น้องในในรอบในนะครับ จาก ห้วยทามานะครับ ก็ ไม่เสียหายนะครับ ไม่เสียหาย ก็จะพาพี่น้องนะครับ เดินชมดู นะครับ นาข้าว ที่ เขียวขจีนะครับ ตอนนี้ยัง น้ำเพิ่งจะลดลงใหม่ๆนะครับ น้ำเพิ่งจะลดลงใหม่ๆ ก็จะพาพี่น้องได้ เดินเที่ยวชมนะครับ ทาง ทุ่งนาตะวันออก นะครับ บ้านกันจดหมู่ที่เจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็น นาข้าวนะครับ ซึ่งพี่น้องจะใส่ข้าว มะลินะครับมะลิร้อยห้านะครับมะลิร้อยห้า เป็นเป็นส่วนมากนะครับ ก็คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ฉะนั้นแล้วก็ ยังถือว่า ไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายซึ่ง น้ำ ลดลงเร็วนะครับน้ำน้ำจะมา พักเดียวแล้วก็ลดลงนะครับ ลดลงแล้วตอนนี้นะครับ
มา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 ที่จะทำให้ เออ น้ำมันแก๊สมันจะกระเด็นใส่ตามึงอ่ะ ไปเก่งมากเลย เออทำให้ อ๋อ มันเป็นแบบแก๊สอ่ะ เออมันมันมันใส่ตามึงอ่ะมึงรู้เรื่องเหรอ มันมันว่าไปทำไมมึง น้ำมันมันจะลงให้มึงตรงนี้แหละ มันใส่ มันใส่